สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตะพลอีกเหมือนเดิมนะครับ มาดูช่างประกอบแผงหัวเตียงนะครับ ตัวนี้เป็นแผงหัวเตียงนะครับ นี่ครับ เป็นประกอบเป็นหัวเตียงครับ นำ ไม้อัดนะครับ ก็เป็นไม้ไม้อัดแบบเป็นโครงเลยนะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ นี่ครับ มาประกอบเป็นแผงเลยนะครับนี่ครับไม้ อัดเป็นแผ่นใหญ่เลยนะครับอ่าไม้อัดที่ว่าเป็นโครงยิงโครงมาแล้วเรียบร้อยนะครับเขาอัดมาเป็นแผงแบบนี้นะครับ เป็นแผง อ่าไม้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ นำมาผ่านะครับ เราจะเอาหนาความหนาก็ขึ้นอยู่กับเราจะยิงโครงออกก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะเอาไม้แบบนี้เลยก็ได้นะครับ ไม้ที่เขายิงโครงมาแล้วก็ได้นะครับ อ่านี่นะครับ ยี่สิบมิลนะครับ โครงยี่สิบมิลนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ นำโครงยี่สิบมิลนะครับ ไม่อัดโครงยิงโครงยี่สิบมิลนะครับ ตัวนี้นะครับ เราไม่ต้องมายิงโครงเองนะครับ ก็คือนำไม้อัดเป็นแผ่นใหญ่นะครับ มาซอยเลยครับ มาซอยให้ได้ แบบนี้นะครับ ให้ได้ขนาดนะครับ เราจะเอาความกว้างเท่าไหร่เราก็เอาตามความกว้างเลยครับ นี่สมมติว่าตัวนี้ความกว้างจะอยู่ที่สิบห้าเซนนะครับ หัวเตียง จะอยู่ที่สิบห้าเซนแล้วก็ซอยแผงนี้สิบห้าเซนนะครับ นี่ครับให้ได้ขนาดเดียวกันทั้งหน้าตั้งและก็หน้านอนนะครับ ตรงนี้เราจะใส่เป็นเหลี่ยมเลยก็ได้นะครับ เราจะเอาความสูงเก้าสิบ เป็นเหลี่ยมเลยก็ได้ ตัวนี้เขาจะสลบมุมนะครับ ก็คือใช้ไม้ แบบนี้นะครับ นี่ครับใช้ไม้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ มาสโลปเป็นหัวมุมขอบ หัวเตียงแบบนี้นะครับ มายิงใส่นะครับ ความสูงก็จะได้เก้าสิบนะครับ ตัวนี้ความสูงอยู่ที่เก้าสิบเซนนะครับ นี่นะครับ ความสูงอยู่ที่เก้าสิบ เก้าสิบนะครับเก้าสิบเซนนะครับ ความสูงของหัวเตียงตัวนี้จะอยู่ที่เก้าสิบนะครับ ความยาวนะครับ ความยาวก็จะอยู่ที่ จากนี่ไปโน่นนะครับ เดี๋ยวความยาว โดยรวมผมจะวัดให้ดูนะครับ เฉียดนะครับ โทษนิดนึง เนี่ยครับ เราตัดไม้ให้ได้หน้ากว้างนะครับ ถ้าจะเราหน้ากว้างก็อย่างที่บอกแล้วครับ อยู่ที่สิบห้าเซนนะครับ ทุกอย่างสิบห้าเซนหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงกั้นกลางนะครับ พวกนี้ก็สิบห้าเซนนะครับ ตัวนี้ก็สิบห้าเซนนะครับ อ่าเราจะประกอบเป็นแผงแบบนี้นะครับ เราก็ตัดไม้ให้ได้ ความยาวหนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะครับ ความยาวของไม้หนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนนะครับ นี่ครับ จาก โน่นถึงนี่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนนะครับ เราซอยมาเลยนะครับ หน้ากว้าง สิบห้าเซนนะครับ ความกว้างสิบห้าเซน ความยาวหนึ่งร้อยเก้าสิบสามครับ ซอยมาเลยนะครับ แล้วก็ความสูงเราก็มาตัดนะครับ พอซอยได้สิบห้าเซนแล้วนะครับ อ่าซอยมา ซอยให้ไม้ได้มาสิบห้าเซนความยาวหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนนี่ ประมาณ สี่ห้า เส้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็เส้นยาวเก็บไว้สองเส้นนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม สองเส้นนะครับ มายิง top บนกับ top ล่างนี้นะครับตัวบนกับตัวล่างนะครับแล้วก็ตัวขอบนี้ ก็ซอยออกมาเลยนะครับถ้าเราจะใส่หัวแบบนี้นะครับ เราไม่ใส่หัวแบบนี้เราจะประกอบแบบคล้ายๆว่าเอายิงหัวชนกันเลยนะครับโดยที่ว่าไม่ใส่เหลี่ยมสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับตัดความสูงเก้าสิบนะครับ ตัดมาความสูงเก้าสิบสองตัวนะครับซ้ายขวานะครับ แล้วก็มายิงประกอบนะครับ มายิงประกอบด้านข้างซ้ายขวาแล้วก็ ตัวบนนะครับแล้วก็ตัวล่างนะครับหลังจากนั้นเราก็มาแบ่งช่องนะครับนี่ครับแบ่งช่อง จะเอาเท่าๆกันก็ได้หรือจะไม่เอาเท่ากันก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบของเราว่าจะเอาแบบไหนนะครับความช่องนะครับนี่ครับตามช่องแบบนี้นะครับ อ่า แบบจะเอาช่องละกี่เซนกี่เซนก็วางกันไปนะครับวางล็อกนะครับ หลังจากนั้นก็มายิง ตัวนี้เป็น ไม้โครงเช่นกันนะครับ อ่าตัวนี้ก็ยี่สิบมิลนะครับแผ่นหลังนี้นะครับหรือเราจะใส่แผ่นไม้อัดหกมิลก็ได้นะครับแปะหลังนะครับแต่ว่าอยากให้แข็งแรงเราก็ใช้เป็นไม้อัดสิบเอ่อยี่สิบมิลนะครับเหมือนกันนะครับมาประกบด้านในนะครับนี่ครับ มายิงใส่ข้างหลังข้างหลังนี้นะครับใส่ข้างหลังนี้นะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับ วางยิงไปก่อนนะครับประกบ ก็คือวางล็อกก่อนนะครับ ก็คือยิงทาบหัวตัวนี้ก่อนนะครับ สองข้าง ยิงเข้ากันก่อนแล้วก็มาใส่ไม้ร่องกลางครับ เอาแผ่นหลังสิบห้ามิลวางไปก่อนนะครับวางแล้วก็ยิงตามล็อกก่อนนะครับแล้วก็มาประกอบตัวนี้นะครับใส่ตัวนี้วัดความเยอะความสูงนะครับ อ่าเราจะเอาสูงเท่าไหร่นะครับ นี่ครับความสูงจากพื้นนะครับ ก็จะอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับ จากพื้นมาหาตัวนี้เจ็ดสิบ อ่าเราก็วัดนะครับแล้วก็ยิงเป็นกรอบก่อนนะครับแล้วค่อยมายิงแผ่นนี้ทีหลังก็ได้นะครับ มาใส่ตัวหัวนี้ทีหลังความสูงนี้ทีหลังก็ได้นะครับเราประกอบด้านล่างขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ ใส่แผ่นหลังประกอบตามล็อกนะครับ ใส่แผ่นหลังวางไปแล้วก็ประกอบตามล็อกนะครับยิงแผงตัวนี้แล้วก็ประกอบด้านข้างขึ้นมาก่อนนะครับ ได้เช่นกันนะครับแล้วแต่ความเข้าใจแต่ละคนนะครับ นี่ครับหรือเราจะประกอบด้านข้างกับไม้อัดแล้วก็ยิงแปะหัวโดยรอบก่อนแล้วค่อยมาแบ่งช่องด้านล่างก็ได้นะครับ ใส่พื้นหลังแล้วก็ประกอบชุดกรอบข้างบนก่อนแล้วก็มายิงแผง ข้างหลังมายิงช่องนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ตัดไม้เป็นเส้นเป็นเส้นมาให้ได้ขนาดเดียวกันนะครับ ความสูงเจ็ดสิบนะครับไม้ตัวนี้ เราก็ตัดมาวางนะครับ นะครับ ความสูงของไม้เดี๋ยวเรามาเราก็จะมาใส่พื้นข้างล่างอีกนะครับเนี่ยตัวที่ผมชี้ ใส่เป็นชิ้นนะครับ ความสูงของแผงนี้ก็อยู่ที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบนี่แหละครับ ตัดไม้ตัวนี้ให้ได้เจ็ดสิบนะครับ แล้วก็วางไม้ยี่สิบมิลทับบนลงไปแล้วก็ยิงนะครับ ยิงตามหัวนะครับ ประกบหัวก่อนนะครับ ส่วนแผ่นนี้เรามายิงทีหลังนะครับ มาใส่ทีหลังกับสามเหลี่ยมนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะไม่ใส่สามเหลี่ยมเรามาประกบกันกับหัวเลยก็ได้นะครับนำไม้มาประกบกันอย่างนี้เลยก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนไม้ล็อกกันนั้นเราก็ใส่ไปนะครับ ส่วนไม้ตัวนี้เราก็ตัดเฉพาะช่องนะครับนี่ครับ ใช้สิบห้ามิลหรือยี่สิบมิลก็ได้นะครับ วัดตามเฉพาะช่องแล้วก็ ยิงนะครับ นี่ครับ ยิงเป็นชุดเป็นชุดอันไหนเบิร์ด มันฮ้อน